หากมองหาอพาร์ตเมนต์ใจกลางแหล่งจ้างงาน ทำเลผู้เช่าเต็มตลอด อย่าพลาดตึกนี้นะคะ เพราะวันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมอพาร์ตเมนต์ สอง ตึก สามารถทำกำไรได้เดือนละ เจ็ดแสน บาทเลยนะ ที่ตั้ง ซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง แขวงพลับพลา เขตวังทองหลาง กรุงเทพมหานคร รายละเอียด อพาร์ตเมนต์ สอง ตึก เนื้อที่ สามร้อยสี่สิบห้า ตารางวา จำนวนห้องรวมทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ห้อง ตึกหน้ามี ห้า ชั้น ชั้น หนึ่ง มีร้านค้า ห้า ห้อง ร้านขายยา สอง ห้อง ด้านในมีห้องขนาดใหญ่ใช้อยู่อาศัย ชั้น สองถึงห้า ห้องเช่าชั้นละ สิบสี่ ห้อง รวมเป็น ห้าสิบหก ห้อง จำนวนห้องตึกหน้าทั้งหมด หกสิบสี่ ห้อง ตึกหลังมี แปด ชั้น ชั้น หนึ่ง หน้าตึกมีร้านซักรีด และพื้นที่อเนกประสงค์ สอง ห้อง ชั้น หนึ่ง ด้านในมีห้องขนาดใหญ่ใช้อยู่อาศัย แบ่งเป็นห้องนอน ห้องรับแขก ห้องครัว พร้อมห้องรับประทานอาหาร ห้องซักรีด ชั้น สอง มีห้องขนาดเล็ก แปด ห้อง และมีห้องใหญ่รีโนเวทใหม่ ห้า ห้อง ชั้น สาม ถึงชั้น แปด เป็นห้องเช่า ชั้นละ สิบเก้า ห้อง รวมจำนวนห้องตึกหลังนี้ทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ห้อง รายรับต่อเดือนแบ่งเป็น ห้องเช่า สองพันสี่ร้อย บาท ถึง หกพัน บาทต่อห้อง ร้านขายน้ำ สี่พัน บาท ตู้ เอ ที เอ็ม หกพันห้าร้อย บาท เสาสัญญาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ค่าเช่าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญ สี่พัน บาท ค่าจอดมอเตอร์ไซค์คันแรก หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท คันที่สอง สองร้อย บาท คนจอดเต็ม ค่าน้ำ ยี่สิบ บาทต่อหน่วย ค่าไฟ แปด บาทต่อหน่วย บันไดหนีไฟ สัญญาณเตือนไฟไหม้ ถังดับเพลิงพร้อมทั้งสองตึก ติดกล้องวงจรปิดทุกมุม ผู้เช่าเต็มตั้งแต่เปิดอพาร์ตเมนต์ ไม่เคยมีห้องว่าง สามารถทำกำไรได้เดือนละ เจ็ดแสน สามารถเพิ่มรายได้อีกมหาศาล โดยการปล่อยเช่าห้องขนาดใหญ่ชั้นหนึ่งทั้งสองตึก และพื้นที่อเนกประสงค์ตึกหลังสองห้อง สามารถเปิดร้านค้าหรือใช้เป็นที่จอดรถเพิ่ม เดินทางสะดวกเชื่อมถนนหลากหลายเส้น ได้แก่ ลาดพร้าว รามคำแหง ประดิษฐ์มนูธรรม เอ็ม อาร์ ที สายสีเหลือง สถานีมหาดไทย ท่าเรือ มหาวิทยาลัยรามคำแหง สถานที่ใกล้เคียง รายล้อมด้วยแหล่งจ้างงานมากมาย ทำเลคึกคักตลอดวัน แมคโครฟู้ดเซอร์วิสบดินทร์เดชา ฟู้ดแลนด์ลาดพร้าว บิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์หัวหมาก มหาวิทยาลัยรามคำแหง ราชมังคลากีฬาสถาน โรงพยาบาลลาดพร้าว เป็นยังไงกันบ้างคะกับอพาร์ตเมนต์เหมาะลงทุน สอง ตึกนี้ สามารถทำกำไรได้ปีละ แปด ล้านกว่า การลงทุนนี้คือเสือนอนกินของจริง สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม กรุณาติดต่อ คุณฤทธิ์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด เจ็ด แปด สอง หก สี่ ไลน์ ไอ ดี at thpropertyinvestor ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยพร็อพเพอร์ตี้อินเวสเตอร์ ดอท เน็ต